อย่าอุ้ยมันเยอะจังวะ ผมกล่าวว่าเฮ้ยชิบหายแล้ว ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน ต่อกันเลยละกันไหนดูสิไหนๆวันนี้ก็จะเป็นวันที่95แล้วซึ่งอีก5วันตอนนี้ผมยังไม่หายพ้นจากไอ้ที่ ผลที่แบบมันกดเราลงพื้นมันมาจากพระจันทร์นะครับโอเค นอนตื่นมาก็ดีขึ้นผมรู้สึกว่าเราออกสำรวจข้างนอกบ่อยมากเลยเนาะแต่ว่าเราสร้างบ้านเนี่ยไม่ได้เยอะเลยมันจะมีช่วงแรกที่เราสร้างบ้านเยอะแล้วเราก็หยุดสร้างไปช่วงหนึ่งซึ่งผมมองว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะกลับมาทำบ้านเผื่อว่าเรามีโอกาสได้ต่อ200วันอะไรอย่างนี้ถ้าเราได้ต่อ200วันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆซึ่งหลายคนก็บอกผมว่าให้ลองต่อแบบ200วันดูนะครับใครอยากให้ผมทำ200วันก็ผมขอคลิปนี้ถึงสัก100ไลค์แล้วกันถ้าเกิดว่าคลิปนี้ถึง100ไลค์ผมจะทำ200วันต่อให้แล้วก็ใน200วัน part หน้าๆเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ได้ดูกันเป็น EP เลยนะครับทุกคน200วันข้างหน้าเนี่ยผมอาจจะให้ได้ดูกันแบบเป็น EP ใหญ่ๆไปเลยแบบ EP ละครึ่งชั่วโมง EP ละ1ชั่วโมงให้จบภายในแบบไม่กี่ EP อ่ะ หรือไม่ผมก็อาจจะแบบว่าลากยาวไปเลยก็ได้สำหรับ200วันข้างหน้าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่า EP ย่อยๆให้ได้ดูก็ผมขอให้คลิปนี้ถึงสัก100ไลค์แล้วก็25คอมเมนต์แล้วกันนะครับคนละ1คอมเมนต์นะแบบคนนึงคอมเมนต์ซ้ำไม่เอานะเหตุผลที่อยากให้ผมทำไปถึง200วันแล้วกันนะครับแล้วก็ขอสัก100ไลค์ถ้ามันถึงก็เดี๋ยวผมจะมาลุย200วันใน mod นี้ต่อให้แต่ก็อย่าลืมไปนะครับทุกคนเรายังเหลืออีก mod หนึ่งที่ผมกำลังซุ่มทำอยู่เรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็คงจะพัก100วันของคลิปนี้ไปก่อนห่างหายจากการ ตกแต่งบ้านเฮ้อเอาลูกมานี่ลูกเอ้ามันไม่โจมตีเราเหรอไม่ตีเหรอเพื่อน อ๋อตีละ โอ้โอ้กัดมาลูกสวยโอ้ยฮีโร่บายเอาไก่ไปกินไหมเพื่อนเอาไก่ไปกินเปล่าโอ้ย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 เฮ้ยผมเห็นป้ายอะไรสักอย่างเมื่อกี้นี้ นี่ไงป้าย wake up ผมว่าเป็นคำศัพท์ใหม่นะคำนี้มันบอกว่าให้เราตื่นหรือตื่นได้แล้วหรือว่าทั้งหมดมาที่ผมเล่นมาทั้งหมดใช้ชีวิตอยู่ในนี้100วันผมอยู่ในความฝันเหรอแล้วฮีโร่บายที่เขาพยายามช่วยคือเขาพยายามปลุกเราขึ้นจากฝันเหรอแต่จะว่าไปทั้งบรรยากาศที่มันมีหมอกคลุ้มตลอดเวลาสิ่งที่เราเจอในเหมืองต่างๆผมว่าการที่มันจะเป็นความฝันมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะไปหาคำตอบกับเรื่องนี้ได้ตอนไหนนะโอเค ผมใช้ไม้ในการเผาเลยแล้วกันแบ่งไม้ไปสักนิดนึงก่อน ผมจะทำขวานแล้วก็ pickaxe ขวานแล้วก็ pickaxe ทีนี้ผมจะไปฟาร์มทรัพยากรเพื่อที่จะเอามาต่อเติมบ้านผมเผื่อผมได้ลุย200วันขึ้นมาจริงๆแต่แครอทนี่แหละที่กินได้ ผมฟาร์มต้นไม้ก่อนแล้วกันสร้างบ้านใหม่ก็ต้องใช้ไม้จำนวนมหาศาลเอ้ย ผมว่าผมได้ของมาประมาณนึงแล้วเหล็กมานิดหน่อยส่วนได้ไม้มาเพียบเลยเพื่อที่เราจะได้ไปทำบ้านของเราต่อให้มันออกมา perfect ที่สุดก่อนที่เราจะจบซีรีส์100วันเอาถ่านตรงนี้เสร็จแล้วกลับบ้านดีกว่าอยู่นานแล้วเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย กลับบ้านกันดีกว่ามืดค่ำแล้วมันมืดแล้วกลับบ้านกัน โอ้ขอกระดูกหน่อยกระดูกหน่อย skeleton ขอกระดูกหน่อย จัดมาลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยมานี่หนีไปไหน หนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปไหนกำลังต้องการกระดูกโอเค ถึงบ้านอย่างปลอดภัย บ้านผมควรต่อเติมอะไรบ้างผมว่ามันยัง ใหญ่ได้อีกมันยังใหญ่ได้อีกแล้วก็จริงๆผมอยากทำคอกวัวผมอยากทำคอกวัวกับคอกหมูมากเลยแต่ว่าถ้าเราเอาวัวกับหมูมาขังไว้แล้วถ้าเราจะฆ่ามันเพื่อเอาของมันถ้า Herobrine มาสิงอ่ะหมูกับวัวเราจะปล่อยลาวาออกมาซึ่ง <laughs> น่าจะเป็นอันตรายกับเลยไม่สามารถทำคอกวัวกับคอกแกะไว้ได้ต่อให้ผมทำด้วยเฮ้ยโอ้โห Herobrine ถ้านายจะมาแต่ละทีเนี่ยแล้วทิ้งตัวอักษรไว้เนี่ยนายช่วยทิ้งตรงที่มันโล่งๆหน่อยได้ไหม ไม่ใช่แบบทิ้งไว้ครึ่งนึงแบบเนี้ยมันลำบากเราในการขุดนะ Herobrine สร้างภาระให้เราจริงๆระหว่างนี้ผมขอเล็งสถานที่ที่ผมจะทำต่อก่อน ไอ้ต้นไม้ต้นนี้ผมว่าผมเคยตัดไปแล้วนะทำไมมันไม่หายไปสักทีรู้สึกว่ามันรกหูรกตาผมมากๆเลย โอเค หวังว่ามันจะไม่มาอยู่รกหูรกตาให้ผมเห็นอีกแล้วนะ ผมควรไปทำด้านหลังเพราะด้านหลังผมได้ทำสะพานเชื่อมไว้แล้วกระจกก็ยังติดไม่เสร็จสักทีนี่ไงสะพานเชื่อมด้านหลังผมโคตรยาวเลยยาวมากยาวมากๆยาวแบบยาวสุดๆและตรงนี้แหละผมจะทำทางต่อไป2 3 4 5 4 5โอเค ผมจะทำชั้นบนอีกชั้นหนึ่ง ถ้าถามว่าผมจะทำไว้ทำอะไรเหรอชั้นบนผมว่า ผมจะ แค่ทำห้องเก็บของโง่ๆ ผมไม่รู้ทุกคนได้ยินเหมือนผมไหม อาจจะหูฝาดก็ได้โอเค อ๋อเดี๋ยว อ้าวแล้วทอดมีอันเดียวซะด้วย ห้องเก็บของนี่ว่าจะไม่ทำใหญ่มากเพราะทำใหญ่ไปก็เท่านั้นที่คาไปข้างบนสักอันแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเดินกลับไปกลับมาหลายรอบจะเป็น EP แห่งการ สร้างบ้านเอาให้สวยๆไปเลย 1 2 3 4 ตกแต่งด้วยไม้ซากุระที่ยัง ไม่ได้ตัดดูดีขึ้นมานิดนึงทำชั้นบน ทั้งหมดเป็นที่เก็บของเลยแล้วกัน เราควรจะมีทอสปักไว้หน่อยมืดเกินไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต้องใช้ไม้อีกเยอะเลยอะ แบบในหัวผมตอนนี้มันรันแล้ว ว่าผมแบบว่าจะสร้างออกมาแนวไหนปัญหาคือผมทำคนเดียวไงมันเลยอาจจะแบบว่าช้าบ้างตึ๊บตึ๊บ โอเค อุ้ย ผมตกใจทุกคนได้ยินไหม อันนี้คือเสียงที่ผมเดินแต่มันจะมีเสียงคนเหยียบไม้แบบเอียดเอียดเมื่อกี้เนี้ยเหมือนวิ่งมาใกล้ๆผมอะผม replay ให้ฟังแล้วจะเร่งเสียงให้ฟังลองฟังดูนะครับโอเค อุ้ย โอเค อุ้ย เห็นไหมว่าเสียงมันจะมีความแตกต่างกันมาก ระหว่างเสียงที่ผมเดินกับเสียงที่แบบมีคนวิ่งมาเหมือนแบบเหมือนจะชาร์จผมอะมันแตกต่างกันมากเว้ยทุกคน ผมไม่ชอบเลย ก็ยังคงไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงต้นตอมาจากอะไร ตั้งแต่ช่วงแรก ๆ ที่เราทำมาจนถึงช่วงนี้ ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ ว่ามันคือเสียงอะไร เราไม่ต้องปิดกระจกก็ได้ กระจกมันมีเยอะมากแล้ว รอบด้านไปหมดแล้วกระจกตรงเนี้ย ทีนี้ก็แค่ทำ ประตูขนาดผมแค่เอามา ตกแต่งส่วนเกินของบ้านนะเนี่ย ไม้ผมมันจะหมดอยู่แล้วอะ โอเค วางทอดให้มัน สวยๆ ด้านหน้าอาจจะเห็นอะไรแบบไม่แตกต่างมาก ผมไปดูก่อนว่า ผมพอเหลือหินที่ผมจะไปทำ สะพานให้เสร็จ เหมือนหินผมจะมี 50 ก้อน ไม่น่าพอแน่ๆเลย 50 ก้อน เนี่ย เราต้องทำลากยาวไปถึงขอบฝั่งนู้นเลย แล้วผมจะต้องลากวิลเลจเจอร์มาไว้บ้านด้วยในอนาคต แต่ตอนนี้ยังก่อน เป็นการพามันมาที่ลำบากแน่ๆวิลเลจเจอร์ แต่เราก็ต้องพามา เราจะไม่มีทาสรับใช้ ผมอยากทำฟาร์ม golem มากเลยอะจะได้ทำฟาร์มเหล็กได้ ขี้เกียจลากวิลเลจเจอร์มาแบบสุดๆ ไปดูหน้าบ้านก่อนว่าเราพอจะต่อเติมอะไรเพิ่มได้อีกไหมสำหรับหน้าบ้านเรา เหลือไม้อยู่แค่ 21 อัน น่าจะทำอะไรได้ ไม่เยอะมาก ผมเห็นแล้วผมหงุดหงิด รู้สึกค้างคาใจไม่รู้ ผมก็เพิ่งจะได้มาสังเกตบ้านตัวเองใน EP ท้ายๆนี่แหละ เพราะว่าที่เหลือเราไปนอกบ้านหมดเลยไง ผมเพิ่งจะมาสังเกตว่าทำไมผมปล่อยให้บ้านผมมันแหว่งๆอย่างนี้มาตั้งนาน ผมว่าคนดูที่ดูผมอยู่ก็น่าจะมีความอึดอัดใจบ้าง เพราะฉะนั้นผมจะไปขุดทรายทำกระจกให้มันเสร็จๆไป โอเค ผมว่าผมได้ทรายมาประมาณนึงละ เฮ้ย บรรยากาศมันดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้สิ เก็บทรายก่อน บรรยากาศมันดูไม่ชอบมาพากลด้วย <laughs> บรรยากาศดูแปลกไปอะระหว่างที่ผมขุดทรายผมก็ได้ยินเสียงอะไรประหลาดๆด้วย แต่ผมอัดไม่ทัน ได้ยินเสียงเหมือนคนลากโซ่อยู่ใต้ดิน แค่ได้ยินเสียงแต่อย่ามาให้เห็นเป็นตัวก็พอ <laughs> มาเป็นตัวน่ะไม่เอานะ เอากระจกก่อน ทำให้มันเสร็จๆไป ระหว่างนี้ก็ลงไปสำรวจเหมืองนิดหน่อย เหมือนที่เราเคยขุดไว้ใกล้ๆบ้านเรา ตัวผมไม่มีอะไรเลย โล้นมากๆ แต่ว่าไม่กลัวหรอก เพราะว่าเราแค่ไปสำรวจไง จำไม่ได้นะว่าตัวเองขุดมันลึกขนาดเนี้ย ผมเจอตัวอะไรหรือเปล่าวะข้างล่าง ครั้งสุดท้ายที่ผมมา หวังว่าจะไม่เจอ เอ้ายังไม่สุดอีก โอเค สุดละ งั้นเราก็ไปต่อกัน ผมจะลงไปด้านล่างอีก ผมรู้สึกว่ามันยังลึกไม่พอ ถือว่ามาฟาร์มหินไปทำสะพานด้วย ในอนาคตเราจะต้องทำฟาร์ม golem ฟาร์มซอมบี้ โอเค เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับทุกคน ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะ เราลงมาถึงชั้นล่างสุดแล้ว แต่ก็จะขุดไปต่อ เผื่อเจอรังอะไรแปลกๆ อ๋อ redstone ก็ยังดี อย่างน้อยก็เจอ redstone เอาไปทำวงจรได้ แถวนี้อาจจะมีเพชรก็ได้ ผมว่าน่าจะพอแค่นี้แล้วกัน ขี้เกียจขุดต่อละ ได้หินมา เยอะพอสมควรแล้วด้วย ขอตรงนี้อีกสักนิดนึง เผื่อเจออะไร ฮ่าฮ่าใครมาลากโซ่แถวนี้อีกกันเนี่ย โอ้โหเสียงที่คุ้นเคย พัวพังพอดี งั้นกลับแล้วกัน ผมไม่ไปต่อแล้วครับพี่ ทุกครั้งที่ผมได้ยินเสียงนี้นะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะ ที่ผมได้ยินไอ้เสียงเนี้ย แล้วขุดเจอถ้ำนะ มันจะต้องมีไอ้ตัวสูงๆที่มันตีผมตายทุกรอบอะอยู่ในเหมืองอะซึ่งสู้กับมันยากมากครับ ผมว่าอาจจะต้องมีชุดเกราะ netherite เลยก็ว่าได้ netherite ก็ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆด้วยสิปัญหา ไปพลิกนรกหา netherite แล้วมาทำชุดเกราะกันดีกว่ามั้งเนี่ยผมดูทรงแล้ว ไหนดูซิกระจกที่เราเผาไว้35อัน มีอีก42อัน ไปติดกระจกให้มันเสร็จกันดีกว่าทุกคน จริงๆถ้าผมทำกระจกเป็นบานเล็กเนี่ยมันจะใช้กระจกน้อยมากเลยนะแต่ผมไม่ทำเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ เหลือตรงไหนอีกไหมที่เรายังไม่ได้ติดโอเคทุกคนปัญหาที่มันค้างคาใจเรามาตั้งนานก็เหมือนจะจบไปแล้วก็คือผมติดกระจกครบทุกบานแล้วทีนี้ก็ผมว่าผมต้องทำรูอะไรไว้ส่องเอาตรงนี้ไว้ส่องเอาตรงนี้ไว้ส่อง4อันเลย นี่ไว้ส่อง ไปเราเข้านอนดีกว่า เช้าที่สดใสกับวันที่98อีก2วันอีกเพียงแค่2วันก็จะครบ100วันของเราแล้วครับ โอเค โอ้ โอ้ อะไรอ่ะตัวอะไรปกติมันโผล่มาเฉพาะตอนกลางคืนไม่ใช่หรอ ตายไปโผล่มาทำไมโผล่มาทำไมปกติมันโผล่มาเฉพาะตอนกลางคืนไม่ใช่หรอแปลกจังไงผมไม่เคยเห็นไอ้แมลงพวกนี้มันโผล่มาตอนกลางวันนะผมว่าพักหลังเนี่ยมันเริ่มมีสัตว์ตอนกลางคืนโผล่มาตอนกลางวันบ่อยขึ้นหรืออาจจะเป็นเพราะระยะเวลาที่เราอยู่นานขึ้นมันเลยปรับตัวเพื่อที่จะอยู่กับเราตอนเช้าได้งั้นเหรอผมว่าทฤษฎีนี้มีความเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยผมเจอพวก monster ตอนกลางคืนในตอนเช้านี่เยอะมากแต่ทำอะไรได้ครับถ้าอยากรู้ก็คงต้องต่อที่200วันถ้าอยากรู้ก็คงต้องต่อที่200วันจริงๆนั่นแหละผมว่าระยะเวลาแค่นี้ไม่น่าจะทำให้เราได้รู้อะไรมาก สำหรับ100วัน ผมไม่ไหวละ ผมไม่ไหวกับตัวหนังสือฮีโร่บายละมันชักจะเยอะเกินไปละเกะกะลูกหูลูกตาผมมากเลยต่อให้นายจะโกรธเคืองเราแค่ไหนก็ตามนะแต่นายก็ควรมีขอบเขตในที่ของนายนะฮีโร่บายนายไม่ควรที่จะมาล้ำเส้น ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละมาเราอยากได้สมุด enchant มากเลยอะเฮ้ยเฮ้ยมาได้ไงนะลูกพี่เดินเข้าประตูมาเองอย่างนั้นเลยงั้นเหรอ เดินเข้าประตูมาเองอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเหรอกลับมาลูก เดินเข้ามาเองเลยอย่างนั้นเหรอ โอเค เอาเนื้อมา ต้องเพาะพันธุ์ลูกๆผมเพิ่ม16 ชิ้น เพาะได้หลายตัวอยู่ ลูกมาลูกลูกมา โอเค เดี๋ยวพ่อจะสร้างทีมอเวนเจอร์ขึ้นมาใหม่ ครั้งหนึ่งเราเคยมีทีมอเวนเจอร์น้องหมา เกะกะ โอ้ ฮะ ฮะ ที่ไหน ผมมาโผล่ที่ไหนเนี่ย แย่ละ ผมมาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย ปกติไอตัวนั้นมันไม่ออกมาจากที่ผมขุดไม่ใช่เหรอ แล้วใกล้มืดแล้วด้วยดิ มาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย มีอารยธรรมผมด้วย <laughs> ทำไมมีซากอารยธรรมผมอยู่ตรงนี้ เฮ้ย โอเค โอ๊ย Herobrine การที่ Herobrine โผล่มาแบบนี้ โอ้โห มืดแล้วด้วย ผมว่าผมคงต้องเดินทางต่อพรุ่งนี้ มันจะเจอแคมป์เก่าผม เจอแคมป์เก่า เจอแคมป์เก่า มืดแล้วด้วย เดี๋ยว ใจเย็น ผมปักทอดไว้เป็นทางงี้ มันน่าจะเป็นทางกลับ โอ้โห ชัดเลย ชัดเลยว่าอารยธรรมนี้ <laughs> มันไกลจากบ้านผมมาก แล้วทำไมผมว้ามาได้ไกลขนาดนี้ ผมว้ามาโคตรไกลเลยนะไม่ใช่ไกลธรรมดา ไกลมาก สวัสดีจ้ะ กัดมาลูก อ้าว ตายแล้ว ตายแล้วเหรอ นึกว่าตาย แต่ว่าผมพอจะจำทางกลับบ้านได้อยู่ เหมือนจะไปทางนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดอะนะ แต่ถึงผมจะรู้ว่ามันกลับทางไหนก็เหอะ แต่มันก็ไกลมากๆเลยนะ โอ้โห น้องหมา ผมมีกระดูกอยู่ โอ้โห แมงมุมหลายตัว ผมอย่างน้อยผมขอน้องหมามาร่วมทาง โอ้โห มีกระดูกแค่2อัน ถ้าดวงเรามันสมพงษ์กัน ก็มาอยู่กับพ่อนะลูก โอเค แสดงว่าดวงเรายังสมพงษ์กันอยู่ ขอฟาร์ม อุ๊ย ขอฟาร์ม อุ๊ย แย่ละ แป๊บนึง มองไม่เห็นมืดจัดเลย เอามันลูก เอามัน โอ้ยมืด มองไม่เห็นเว้ย อย่า อุ้ย มันเยอะจังวะ ผมกล่าวว่า เฮ้ย ตายแล้ว ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน เดี๋ยว เฮ้ย เหลือหัวใจเดียว เดี๋ยว ถ้า skeleton มานี่ผมจบเหตุเลยนะ เดี๋ยวโอ้เหลือครึ่งหัวใจ เฮ้ย เกือบตาย เอาเป็นว่าผมขอจบ EP นี้ไปเท่านี้ก่อนแล้วกัน กะว่าจะไม่ได้ประจนภัยแล้วนะ EP เนี้ย มาสร้างบ้านชิวๆ เรายังคงต้องประจนภัยสินะ ผมหนีไม่พ้นจริงๆว่ะ กับเรื่องประจนภัยเนี่ย โอเค สร้างบังเกอร์แบบเอาไว้แบบกันตัวเองก่อนแล้วกัน เจอกันตอนเช้า ใน EP หน้าครับทุกคน